สวัสดีครับ นี่คือการโจมตีข้ามสายพันธุ์นะครับ ตระกูลมดนะครับ แต่ว่ามดใหญ่ก็ไม่สามารถสู้มดเล็กได้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมกองทัพมดใหญ่ก็ได้พากันลงมามหาศาล กองทัพมดดำน้อยผม ถ้าบ้านผมเรียกว่ามดขี้อ่ะ นี่ครับ มดดำตัวน้อยกับมดแดง ก็การสู้ระหว่างมดดำกับมดแดงใครจะชนะเพื่อนๆก็ดูเอาครับ ตามในคลิปเลยครับ นี่ครับ นี่คือกองหน้า ของมดแดง แต่ก็มดแดง ก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาทำร้าย มดดำได้ถึงตัวเล็ก เพราะมดดำ ตัวเล็กแต่อาศัยว่า กัดเจ็บนะครับ นี่ครับ ดูกองทัพมดแดงก่อนเพื่อนดู เป็นไง คลิปนี้ให้น้องๆดูนะครับว่า บางทีอะไร มันเป็นการสอนอะไรบางอย่างให้กับมนุษย์นะ ถ้าฟังแบบเป็นสัจธรรม ให้ไม่ฟัง ถ้าดูเป็นสัจธรรม ลองดูให้ดี คือว่า ถึงคุณจะมีอำนาจมากกว่า ตัวใหญ่ฝ่า แต่คุณก็ไม่สามารถจะ มาสู้พลังสามัคคีของ มดตัวน้อยนี่ได้นะครับ คือเหมือนแบบว่า ถ้า เราคนตัวเล็กๆสามัคคีกัน ก็ไม่สามารถที่ใครจะมาทำอะไรได้ อาหารอโนชะนี้ไม่ใช่จะเป็นของเจ้า นอกจากพลังสามัคคีเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ มดที่ได้กินอาหารอันนี้ก็คือมดดำน้อย ภาษาชื่อเป็นทางการอะไรไม่ทราบ แต่ผมเรียกมดดำแล้วกันนะ เอาตามในคลิปตามรูปสีในคลิปแล้วกัน แต่มดแดงก็คือมดแดง นี่เห็นไหม เขาได้กินอาหาร แต่มดตัวใหญ่ ได้แค่จ้องมอง ทั้งๆที่ว่าตัวเองตัวใหญ่ฝ่า มีพลังมากฝ่า แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ากินอาหาร อันนี้ได้ เนื่องจาก นี่คือมดแดงผมเลี้ยงไว้นะ แต่ผม มาให้ตรงนี้ไง ก็เป็นภาพ ผมเลยเป็นภาพสัจธรรมที่ว่า เอามาให้ดู ผมมาเห็นตอนแรกผมก็ให้เขากินแต่ตอนหลังมดดำเนี่ยมันมาจากไหนไม่ทราบ ทั้งที่ว่าตอนที่ตรงนี้เป็นของมดแดง แต่ด้วยพลัง สามัคคีนะครับ เห็นไหมครับ เขาได้เอา ขนมอันโอชะไปทานนะครับ แต่ มดแดงสู้มดดำไม่ได้หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ นี่เห็นไหม ก็เลยว่า แปลกดี การต่อสู้ กลายเป็นมดแดง มากินมดดำ แต่ว่า มดดำไม่กินมดแดงมดดำกินขนมครับ <laughs> นี่เราสอนให้รู้เป็นหลักธรรมะเลยนะเห็นไหม สู้ไม่ได้ครับเข้ามาแล้วก็เสร็จหมดครับ ถึงคุณตัวใหญ่ แต่คุณเข้ามา ในถิ่นของเขาคุณอยู่ไม่ได้อะ เพราะคุณไม่อะไรครับดูเขาต่อสู้กันแล้วครับ นี่คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ของ บรรดามดนะครับ คลิปนี้เราถ่ายโดยบังเอิญที่เรามาเห็นภาพนี้นะครับเราก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนไม่เคยเห็น ว่ามันมีสิ่งแปลกๆธรรมชาตินี้ ทำเป็นหลักธรรมให้เราเห็นว่า ถ้าตัวเล็ก ถ้าสามัคคี ก็สามารถที่จะชนะ สิ่งใหญ่ๆได้ก็คุณดูสิครับเข้ามาเป็นกองทัพเลยครับแต่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ผมไม่ทราบ ผมก็พยายามดูอยู่ว่าเขาทำอะไรกัน นี่นะ เหมือน ถึงตัวใหญ่แต่ก็ไม่ทำอะไรเหมือนใจไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ว่ายังไงก็ไม่ทราบนะ ดูดิ แต่ตัวเล็กเนี่ยมดเล็กเนี่ย มดดำตัวน้อยเนี่ยทำงานกันทุกตัวครับ ทำงานทุกตัวไม่มีตัวไหนขี้เกียจเลย เนี่ยเป็นสัจธรรมนะดูให้ดีเถอะ ถ้าใครคิดเป็นนะ ตัวเล็กทุกตัวก็ช่วยกันทำงานช่วยกันย่อยขนม แล้วก็เอาขนขนมกันไปนี่ไปแล้ว เห็นไหม แต่พวกนี้ไม่กินนะ เจอพวก มดแดงมันอยู่บนต้นไม้แต่มดดำมันอยู่ในดิน ผมก็ไม่เข้าใจว่า ตัวใหญ่ฝ่าแต่ใจไม่ถึงหรือว่าไง ทั้งที่ว่าเนี่ยมดตัวนี้ตัวน้อยเดียวคุณจะบุกก็ได้คุณมาเยอะกว่าเขาเยอะแต่ว่ามดน้อยมันพลังมันน้อยคุณเข้ามาคุณก็โดนนะ ดูก็ นะครับการต่อสู้สงครามมด คุณเข้ามาคุณก็แพ้ ถึงเขาจะตายคุณก็บุกเขาไม่ได้ มดดำบางตัวเขาก็ยอมเสียสละชีวิตเพื่อป้องกันให้พวกเขา มดใหญ่เข้าไม่ได้เพื่อว่าเป็นการป้องกันและตัวที่เหลือก็มาเอาอาหารส่งไปที่ดิน ลำเลียงลงไปส่วนตัวที่ยอมตายก็จะยอมตาย แต่มดแดงก็ ไม่สู้ ถ้าเกิด คือบุกเข้ามาก็แพ้ ก็โดนลุม เพราะตัวใหญ่ฝ่ามันเสียเปรียบไงพอโดนจิกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย โดนกัดเข้าไปเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็เสียเปรียบ ไปกัดเขาแต่เขาตัวเล็กฝ่าเขามุดกัดท้อง เขากัดขาอยู่เลยเห็นไหม ไม่ดีนะตัวเนี้ย โดนกัดอยู่ใต้ท้องเห็นไหม เนี่ย โดนมด แดงกัดอยู่ที่ มดดำกัดมดแดงใต้ท้องทำให้รู้ว่าพลังสามัคคีนี่สำคัญนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีอำนาจใหญ่ฝ่าแค่ไหนเป็นใครใหญ่เท่าไหนล้นฟ้าแค่ไหนก็สู้พลังเล็กๆที่มีพลังสามัคคีไม่ได้นะครับ ศีลธรรมนี่มันสอนให้เห็นหมดธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่สอนให้เห็นนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เห็นไหม พลังสามัคคีสำคัญคุณสู้ไม่ได้คุณหนีอะคิดดูคุณตัวใหญ่อะ นี่เห็นไหมเขากัดกัน เห็นไหม กัดขาคุณตัวใหญ่แต่คุณเสร็จอะ เห็นไหม อีกกัดขาสองขากัดตา นี่คือธรรมชาติผมไม่ใช่ความรุนแรงนะครับใครดูคลิปว่าเป็นความรุนแรงโปรดใช้ที่ เขาเรียกว่า ใช้ความคิดในการรับชมคลิปนี้นะครับเพราะคลิปนี้ผม มาเจอโดยผมไม่ได้ทำอะไรผมก็เลยถ่ายให้เพื่อนดูถ่ายทอดสิ่งที่ผมเห็น ว่าเราเจออะไรมา ก็แค่นั้นเอาภาพมาครับส่ง ภาพมาฝากกันครับคือฟาร์มสามัคคีชนะสิ่งทุกอย่างในโลกครับ อัปเดตโดยไร่ภู อ่าวน้อย